นักรบ สิ่งที่คุณทำซ้ำในทุกวันธรรมดา ตอนแรกมันอาจดูเล็กน้อย ก้าวหนึ่งที่ไม่ทำให้โลกสั่นสะเทือน แต่เมื่อวันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่าผ่านไป สิ่งเล็กๆเหล่านั้นจะรวมตัวกัน กลายเป็นน้ำหนักที่กดลงมาบนหัวใจคุณ ถ้าคุณซื่อสัตย์น้ำหนักนั้นจะกลายเป็นเกราะป้องกัน และพลังที่ผลักคุณไปข้างหน้า ถ้าคุณหลบเลี่ยง น้ำหนักเดิมจะกลายเป็นหินถ่วง และสิ่งที่ควรเป็นเส้นทางแห่งพลัง กลับแปลเปลี่ยนเป็นกรงขังหัวใจ ความต่อเนื่องคือของขวัญและดาบสองคมในเวลาเดียวกัน ในตอนแรก ทุกการก้าวซ้ำคือสิ่งเล็กๆที่ดูไม่หนักเลย คุณอาจคิดว่าก็แค่ทำอีกวันหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อวันเหล่านั้นถักทอรวมกันเป็น10เป็นร้อย เป็นพัน มันจะกลายเป็นน้ำหนักที่หัวใจคุณต้องรับไหว เพราะความต่อเนื่องไม่ได้หายไปไหน มันสะสมอยู่เงียบๆ สะสมจนกระทั่งคุณต้องตอบคำถามที่เลี่ยงไม่ได้ว่า คุณกำลังสะสมพลัง หรือสะสมภาระ ถ้าคุณซื่อสัตย์กับเส้นทาง น้ำหนักจากความต่อเนื่องจะกลายเป็นพลัง เหมือนนักรบที่แบกเกราะทุกวัน จนเกราะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่ถ้าคุณโกหกตัวเองทีละเล็ก ทีละน้อย หรือละเลยสิ่งที่เคยสัญญาไว้กับหัวใจ น้ำหนักเดิมที่ควรเป็นเกราะ กลับจะกลายเป็นหินกดทับ ทำให้ทุกก้าวต่อไปยิ่งช้า ยิ่งหนัก และยิ่งยากจะเดิน นี่แหละคือความจริงที่หลายคนไม่ทันสังเกต ความต่อเนื่องไม่ได้ถามคุณว่าคุณทำได้หรือไม่ แต่มันถามลึกกว่านั้นว่า คุณยังซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณเลือกอยู่หรือเปล่า และนี่เองคือเหตุผลที่ความต่อเนื่อง สิ่งที่ดูเหมือนเรียบง่ายที่สุด กลับกลายเป็นหนึ่งในบททดสอบที่หนักที่สุดของหัวใจ วันที่ 164 เมื่อทุกวันธรรมดารวมกัน กลายเป็นน้ำหนักที่หัวใจต้องรับไหว เพราะสิ่งที่ทำซ้ำไม่ใช่ภาระ แต่ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์กับมัน มันจะกลายเป็นหินกดทับหัวใจ นักรบ ความต่อเนื่องที่ควรเป็นพลังจะกลายเป็นภาระได้ทันที ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์กับมัน หรือปล่อยให้มันถูกทำไปอย่างว่างเปล่า มาดูกันค่ะ ในแต่ละข้อถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ ข้อแรก การฝึกที่ขาดความซื่อสัตย์ วันแรกๆ คุณตั้งใจเต็มร้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณเริ่มอ้างเหตุผลเล็กๆว่า วันนี้เหนื่อย พรุ่งนี้ค่อยทำ ครั้งหนึ่งไม่เป็นไร สองครั้งก็ยังพอรับได้ แต่เมื่อเหตุผลเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆ น้ำหนักของสิ่งที่คุณไม่ได้ทำมันจะกดลงบนหัวใจ ตัวอย่างเช่น คนที่ตั้งใจวิ่งทุกเช้าเพื่อสุขภาพ แต่เลื่อนวันแล้ววันเล่า จนสุดท้ายรู้สึกผิด ทุกครั้งที่เห็นรองเท้าวิ่งวางอยู่ ความต่อเนื่องที่ควรเป็นพลังกลับกลายเป็นภาระทางใจ นักเรียนที่ตั้งเป้าอ่านหนังสือวันละ10หน้า แต่พอข้ามหลายวัน พอกลับมาเปิดหนังสืออีกครั้ง ความรู้สึกผิดท่วมจนไม่กล้าเริ่มใหม่ ข้อที่ 2 การทำซ้ำที่ไร้ความหมาย การทำซ้ำที่ไม่มีความหมาย ไม่ได้ทำให้หัวใจมั่นคง แต่กลับทำให้เหนื่อยล้าเหมือนถูกลากไปตามกลไก เพราะต่อให้คุณทำต่อเนื่อง แต่ถ้าไม่เชื่อมโยงกับคุณค่าภายใน มันก็จะกลายเป็นหินกดทับใจมากกว่าจะเป็นพลังผลักดัน ตัวอย่าง พนักงานที่ทำงานเอกสารซ้ำไปมา แบบไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำ เมื่อเวลาผ่านไป งานที่ควรสร้างทักษะกลับกลายเป็นความอึดอัด คนที่ไปฟิตเนสทุกวัน แต่ไปด้วยความรู้สึกว่าต้องไป ไม่ใช่เพราะอยากรักษาสุขภาพ การออกกำลังกายที่ควรเติมพลังกลายเป็นความเหนื่อยหน่าย ข้อที่ 3 การทิ้งเส้นทางที่เลือก สิ่งที่เจ็บที่สุดคือ การรู้ว่าตัวเองเลือกเส้นทางไว้แล้ว แต่ไม่ซื่อสัตย์พอที่จะอยู่กับมันจริงๆ ทุกวันที่ไม่ทำมันคือการสร้างหนี้ให้กับหัวใจ และยิ่งนานหนี้นั้นก็ยิ่งหนัก จนบางครั้งทำให้คุณไม่กล้าแม้แต่จะเริ่ม ตัวอย่างนักเขียนที่เคยประกาศว่าจะเขียนหนังสือ แต่ปล่อยให้เดือนแล้วเดือนเล่าผ่านไปโดยไม่แตะปากกา ในทุกวันธรรมดาที่หายไป กลายเป็นน้ำหนักที่กดให้หัวใจรู้สึกว่าฉันล้มเหลว คนที่สร้างเส้นทางการปฏิบัติธรรม แต่ละเลยจนกลายเป็นความรู้สึกผิดสะสม สุดท้ายแทนที่จะได้พลังใจ กลับรู้สึกว่าเส้นทางนี้เป็นภาระจนไม่อยากหันกลับมา นักรบ น้ำหนักที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณทำเท่านั้น แต่มันเกิดจากสิ่งที่คุณไม่ได้ทำหรือทำโดยไร้ความหมาย และปล่อยมันไว้ น้ำหนักเหล่านี้จะไม่เพียงแค่ทำให้คุณช้าลง แต่มันจะกดทับจนหัวใจของคุณนั้นหมดแรงที่จะเดินต่อ มาดูเทคนิค 3 เทคนิคในการเปลี่ยนความหนักให้กลายเป็นพลัง เทคนิคที่ 1 ใส่ความหมายในทุกการทำซ้ำ นักรบไม่เดินซ้ำเพียงเพื่อ checklist แต่เพราะทุกก้าวคือการยืนยันกับหัวใจว่านี่คือเส้นทางของฉัน วิธีการฝึก ก่อนทำสิ่งเดิมๆให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับชะตาที่ฉันเลือกอย่างไร เพื่อเชื่อมการกระทำเข้ากับคุณค่าภายใน ตัวอย่าง ในการวิ่งทุกเช้าไม่ใช่เพื่อเผาผลาญแคลอรี่ แต่เพื่อเตือนใจว่าฉันกำลังรักษาสัญญากับตัวเอง คนทำงานออฟฟิศที่กรอกเอกสารซ้ำๆใช้เวลาสั้นๆ เพื่อมองว่านี่คือส่วนหนึ่งของการสร้างความเป็นมืออาชีพในเส้นทางของฉัน เทคนิคที่ 2 แบ่งน้ำหนักออกเป็นก้าวเล็กๆ แนวทางของนักรบไม่มีหินก้อนไหนหนักเกินไป ถ้าคุณย่อยให้เล็กพอที่จะก้าวได้ในทุกๆวัน วิธีการฝึกแทนที่จะกดดันตัวเองให้สำเร็จใหญ่ภายในครั้งเดียว ให้แตกเป้าหมายออกเป็นก้าวเล็กที่ทำได้ และทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น นักเขียนที่ตั้งเป้าเขียน 10 หน้า ให้ปรับเป็นเขียนวันละย่อหน้าแต่ไม่เคยหยุด คนที่อยากลดน้ำหนัก ไม่บังคับตัวเองออกกำลังกายชั่วโมงครึ่ง แต่เริ่มจากวันละ 15 นาทีต่อเนื่องทุกวัน เทคนิคที่ 3 ตรวจสอบความซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แนวทางของนักรบ ความหนักที่แท้จริงมักไม่ใช่จากการทำ แต่มาจากการโกหกใจเล็กๆ ที่สะสมไว้เรื่อยๆ เช่น ไม่เป็นไรหรอก แค่ครั้งเดียวเอง วิธีการฝึกก่อนนอนทุกวันให้คุณลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันยังซื่อสัตย์กับชะตาที่เลือกหรือไม่ และเขียนคำตอบสั้นๆลงในบันทึกตัวอย่างเช่น นักปฏิบัติธรรมที่ตั้งใจภาวนา ตรวจสอบว่าวันนี้ฉันได้ภาวนาจริงๆ หรือแค่บอกตัวเองว่าจะทำ นักเรียนที่ตั้งเป้าอ่านหนังสือทุกวัน เช็คกับใจว่าวันนี้ฉันอ่านจริงหรือเปล่า แม้เพียงหนึ่งหน้าก็ยังเป็นการซื่อสัตย์ได้ มาสรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 ใส่ความหมายในทุกการซ้ำ ทุกก้าวคือการยืนยันไม่ใช่เช็คลิสต์ เทคนิคที่ 2 แบ่งน้ำหนักออกเป็นก้าวเล็กๆ ไม่มีหินก้อนใดใหญ่เกินไปถ้าย่อยเล็กพอ เทคนิคที่ 3 ตรวจสอบความซื่อสัตย์ ความหนักเกิดจากการโกหกใจของตัวเอง นักรบ น้ำหนักจากวันธรรมดาอาจถ่วงคุณจนแทบก้าวไม่ไหว แต่ถ้าคุณใส่ความหมาย แบ่งมันให้เล็กและซื่อสัตย์กับหัวใจ หินก้อนเดียวกันจะไม่เป็นภาระอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นพลังที่ทำให้หัวใจของคุณนั้นแกร่งเกินกว่าที่จะถูกกดทับได้ ทุกวันธรรมดาที่คุณก้าวซ้ำ ไม่ได้เป็นเพียงรอยเท้าเล็กๆบนเส้นทาง แต่เมื่อมันถักทอรวมกัน มันกลายเป็นน้ำหนักที่หัวใจต้องรับไหว และตรงนี้แหละที่ชีวิตกำลังถามคุณว่า คุณจะให้มันถ่วงคุณลง หรือจะยืนซื่อสัตย์จนมันกลายเป็นพลัง นักรบนี่คือทางแยกที่เงียบที่สุด แต่สำคัญที่สุดในเส้นทางของคุณ ทุกวันธรรมดาที่สะสมนั้นมันจะกลายเป็นน้ำหนัก มันจะถามคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า คุณจะปล่อยให้มันถ่วงคุณลงหรือไม่ ให้ความรู้สึกผิดเล็กๆที่สะสม กลายเป็นโซ่ตรวนรัดใจ ให้การละเลยเล็กน้อย กลายเป็นหินก้อนใหญ่ที่กดคุณไว้ จนไม่กล้าลุกขึ้นอีก หรือคุณจะเลือกอีกทาง คือยืนซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณได้เคยประกาศไว้ แม้มันจะหนัก แต่คุณยังยืนตรงยังก้าวไป และทุกการยืนมั่นคงนั่นเอง ที่จะเปลี่ยนหินกดทับให้กลายเป็นพลังหนุน เปลี่ยนสิ่งที่เคยถ่วงให้กลายเป็นฐานรองรับ และเปลี่ยนภาระให้กลายเป็นดาบที่อยู่ในมือของคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ความหนักไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำลายคุณ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อถามเพียงข้อเดียว คุณจะซื่อสัตย์กับเส้นทางที่คุณเลือกจริง ๆ หรือเปล่า เพราะความหนักไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือหัวใจของคุณ หัวใจที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกดทับ อาจค่อยๆ แข็งแรงขึ้นจากการยืนมั่นคง เหมือนกล้ามเนื้อที่เติบโตได้เพราะแรงกด ไม่ใช่เพราะความเบาสบาย และเมื่อคุณไม่ถอย ความหนักที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้คุณแทบล้ม จะกลับกลายเป็นพลังที่ผลักคุณขึ้นไปสูงกว่าเดิม เพราะแท้จริงแล้วพลังใหม่ไม่เคยเกิดจากความง่าย แต่มันเกิดจากการผ่านความหนักที่หลายคนทนไม่ได้ แต่คุณทนได้ และนี่คือสิ่งที่เราจะพาไปในวันถัดไป พบกันในวันที่ 165 เมื่อคุณไม่ถอยจากน้ำหนัก คุณจะก้าวสู่พลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะเส้นทางของนักรบไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากวันเบาๆ แต่มันถูกสร้างขึ้นจากการรับน้ำหนักที่คนอื่นยอมถอย และเปลี่ยนมันเป็นพลังที่ไม่มีใครพรากไปได้อีก